บ่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย จะได้กับบ่แล้วคือเก่า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาดำนาซะแล้ว ผู้ใดบ่ทันแล้วนามาดำนาซอยนี่เด้อ นี่เด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งว่ารถไถนา ให้เพิ่นมาไถ เพิ่นก็บ่ได้ไถให้แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าปั่นเลยเพิ่นว่า ไถยากกว่าปั่นเพิ่นว่าซะแล้ว ก็เลยให้เพิ่นปั่นเนาะ นี่ล่ะชีวิตชาวนาไทยซุมื้อ ชาวนาไทยจบปริญญาโทเด้อซุมื้อเด้อ เพราะว่าเผลอบ่ได้โทรอย่างเดียว โทรสั่งพุ้นสั่งพี้ สั่งนั่นสั่งนี่ สั่งเพื่อมาเฮ็ดนา โทรแม้กระทั่งบอกผัวว่า ให้ไปเบิ่งรถไถนาแหน่ มันเฮ็ดจั่งใดอยู่ นอนหลับอยู่ซั่นบ่ เพิ่นว่า <laughs> ในเมื่อรถไถน้อยลงบ่ได้ ไถยาก ย้อนหยังพี่น้อง ย้อนคนขับรถไถน้อยเมื่อยนี่ล่ะ ก็เลยให้รถไถใหญ่หรือว่าพี่ใหญ่มาจัดการให้ หญ้าทั้งนั้นครับ หญ้าเพียงหัวเข่า ให้ขน้อยเฮ็ด ตายถิ่มแท้ <laughs> ดีแต่พี่ใหญ่เพิ่นมาเฮ็ดให้ จัดไป เป็นนาดำครับพี่น้อง เป็นนาดำที่ต้องดันการดำข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวหว่านกล้าหว่านยากยาก ดำข้าวเหนียวไว้สู่พี่น้องกินนี่ละ ข้าวเหนียวหอมนาคา เม็ดสีดำๆ หอมๆ นุ่มๆ ครับ เพิ่นติดใจ ปีกายหั้นดำมาแต่งานข้างบนพุ้นครับ กับงานตะกร้า ปีนี้เพิ่นติดใจ แม่เฒ่าสั่งลุย เอาอีกจักงานหนึ่งไป เพิ่นว่า จัดไปติ ผู้เป็นลูกเขยคือสิสู้บ่ได้ดอกครับ ต้องให้รถไถใหญ่ลุย เดี๋ยวสิอยู่บ่แซ่บนำเพิ่น คันลูกเขยน้อย คันลูกเขยลุยนี่ตายแท้ หญ้าหลายแฮง <laughs> เพราะว่าลูกเขยปัญญาเด้อพี่น้องเด้อ ปัญญา ปัญญาแม่เฒ่าให้ไถนาก็หารถไถใหญ่มาไถเพิ่นนะ <laughs> หัวมันเมื่อยบ่ มันเมื่อยเด้เนาะ <laughs> ครับ เอา เลยว่างมาดำนาซอยนี่เด้อ บ่แม่นหยังดอกครับ ผมเป็นคนขี้คร้านครับ ผมบ่แม่นคนมันบ่ได้เด้อนี่ ผมเป็นคนขี้คร้านว่าซั่น เอา ตาสามจัดไป ทางผู้ซอยสามนะครับ ผู้ซอยพรไส้ มาเฮ็ดให้ จัดให้ไป ไปเรื่อยๆ แล้วมื้อใดเซามื้อนั้นเพิ่นว่า ดับ ตายคอรอ เป็นหยังล่ะ <laughs> มันเมื่อยแม่นบ่ <laughs> รถไถใหญ่ยังเมื่อยเลยครับพี่น้อง ใช้รถไถน้อย ก็ย่านคนตายถิ่มรถไถน้อย ยังดอก รถไถน้อยน่ะคนตายถิ่มแท้ รถไถใหญ่ดับสามเทื่อแล้วครับ <laughs> กันน้อยเป็นคนขี้คร้านเนาะ <laughs> แจ๋ว นั่งเบิ่งคือโพดเลยเสร็จแล้วครับ <laughs> จัดไป ขี้คาดก็มีแล้ว พร้อมสิดำแล้ว ขาดแต่คนดำนาเด้อพี่น้องเด้อ กล้าเพิ่นก็หลกไว้เรียบร้อย มาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ไถขาดแล้วก็ค่ำพอดี เอาไว้มื้ออื่นเช้าเด้อ ค่อยมาดำซอยกันพี่น้อง หลังจากแจ้งพุ่มพูพอเห็นฮุ่งเห็นเฮือง กะย่างย้อนเยื่อๆลงมาจากห้องซะแล้วพี่น้อง มาเบิ่งคนดำนาเด้อ นี่ล่ะเพิ่นว่า 10 ลูกเขยสิฮู้ท่อพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าตื่นแต่เช้ามาหาบกล้าให้ลูกเขยดำซะแล้ว ลูกเขยขี้คร้านก็เพิ่งตื่นออกจากห้อง มาถึงก็จับโทรศัพท์ถ่ายรูปพ่อเฒ่าซะแล้ว เอา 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 นั่น นั่น หิวๆ นี่หวะ
ไปเอาน้องกุ้งมาหยอกกันไป
อัน อิหยังกะ ดับสามก๊อกเล็บสิขบเว้ย สี่ก๊อกห้าก๊อกซั่นหวา
จำไว้เด้อ ดำนาได้มาเกี่ยว
นี่ ผู้ใดบ่มาดำเขาบ่ให้กินน้ำ ก็เพิ่นลงดำเลยบัดนี้ โอ้ย
มาเลย มาดำนา
แต่ละมาพ่อใหญ่มา คันเว้าเรื่องดำนาสู่สองคนนี่ ดำไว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 อยู่ สองคนสามคนนั่น ผู้หนึ่งอยากกินข้าวเหนียวนำเลยมาดำนาซอยซะแล้ว ดำสองสามคนม่วน เสียงฮ้องแซวๆ เอกอักเอกอัก จนไทบ้านไทนี่เพิ่นว่ามันม่วนดำนาหรือมันปวดแอวมันโต เพิ่นว่า เอ้า นี่คือภาพบรรยากาศในการดำนาปีนี้นะครับเนาะ ปีนี้ก็สิได้ดำนากันมื้อสองมื้อนี่ล่ะคือสิแล้วนะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินข้าวเหนียวหอมนาคามาดำนาใส่กันเด้อครับ